หลายท่านนะครับซื้อ GoPro สิบ ไปนะครับ GoPro สิบ มีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเลนส์นั่นก็คือ Max Lens Mod Software นะครับซึ่งซื้อมาใหม่ๆเนี่ยซอฟต์แวร์ของเขายังไม่ติดตั้งนะครับเพราะว่าซอฟต์แวร์ยังไม่ออกใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยซอฟต์แวร์ของ Max Lens Mod Software เนี่ยได้ออกมาให้ติดตั้งแล้วนะครับในเว็บไซต์ของ GoPro เองเลยนะครับและหลายท่านก็ยังไม่รู้นะครับว่า Max Lens Mod เข้าตรงไหน ง่ายๆเลยนะครับเราเลื่อนจากข้างบนมาข้างล่างแบบนี้นะครับและจะเจอตัวเลือกสุดท้ายนะครับที่จะเป็นรูปเลนส์กล้องนะครับกดเข้าไปถ้าเรายังไม่ติดตั้งนะครับมันจะขึ้นให้เราอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับคือ Max Lens Mod Software นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมจะสอนวิธีติดตั้ง Max Lens Mod Software นะครับตอนนี้เนี่ยในเว็บไซต์มีซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ GoPro นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ทุกคนได้โหลดกันเมื่อเราเข้าไปในลิงก์แล้วนะครับกดตรงนี้เลยนะครับดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรารอให้มันโหลดให้เสร็จนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราบันทึกไฟล์ไว้นะครับไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับให้เราคลิกขวานะครับแล้วก็ไปคลิกที่ extract here นะครับเมื่อเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ zip อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับก็คือกดขวาหนึ่งครั้งนะครับคลิกขวาหนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่ extract here นะครับจากนั้นเนี่ยมันจะให้มาสองโฟลเดอร์นะครับ ให้เราเลือกโฟลเดอร์อัปเดตนะครับลองเข้าไปดูข้างในนี้ก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับจะทำการ Copy ทั้งหมดก็คือ Copy ทั้งโฟลเดอร์เลยออกมาข้างนอกนะครับกด Ctrl C หรือไม่ก็กดขวาคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Copy โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราถอด Memory Card จากกล้อง GoPro ของเรานะครับไปใส่ในตัวอ่านของมันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเสียบเข้าไปในคอม เข้าไปที่โฟลเดอร์ของ Memory Card ของเรานะครับจากนั้นกด Ctrl V นะครับหรือไม่ก็กด คลิกขวานะครับแล้วก็กด Paste นะครับ เป็นว่าเรา Copy เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูการติดตั้งกันว่าติดตั้งยังไง ดึง Memory ออกจากคอมนะครับจากนั้นเอาตัว Memory Card ของเราใส่เข้าไปใน GoPro สิบ ของเรานะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเปิด GoPro สิบ ของเรานะครับเมื่อเราเปิดแล้วนะครับมันก็จะทำการอัปเดตโดยอัตโนมัตินะครับมันจะเป็นฟันเฟืองแบบนี้เลยให้เรารอนะครับอย่าไปปิดหรือว่าอย่าไปถอด Memory Card นะครับรอสักพักมันก็จะเป็นจอดำแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับรอต่อไปหลังจากที่มันเป็นจอดำเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นเป็นฟันเฟืองเหมือนเดิมนะครับมันก็อัปเดตต่อไปนะครับ โอเค เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่เหมือนเดิมเลย เลื่อนจากข้างบนมาข้างล่าง มันก็จะเห็นเลนส์กล้องตัวนี้ จากนั้นนะครับกดเข้าไปเลย นี่ไงครับทุกคนได้แล้ว Max Lens Mod Software นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ Lens Mod ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราติดตั้งซอฟต์แวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แต่กล้องของผมตอนนี้นะครับยังใช้ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเลนส์ Max Lens Mod นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนกับการติดตั้งซอฟต์แวร์ Max Lens Mod ของ GoPro สิบ นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตั้งอย่าลืมไปติดตั้งกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ